สวัสดีค่ะ เราน่าจะเคยเห็นภาพผู้ประกอบการอาหารสัตว์เลี้ยงหน้าใหม่ๆนะคะ ที่แบบเริ่มจากความรักล้วนๆเลย พอทำอาหารสูตรเด็ดออกมาให้หมาแมวที่บ้านกิน แล้วมันกินเกลี้ยงชามอ่ะก็จะมั่นใจขึ้นมาทันทีว่าสำเร็จแน่ ถ้าลูกเราชอบ คนอื่นก็ต้องชอบ แต่วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันค่ะว่าไอ้ความมั่นใจแบบนี้แหละ ที่อาจจะเป็นกับดักที่ทำให้ธุรกิจเจ๊งมาเยอะแล้ว
ใช่เลยครับ วันนี้เราจะมาคุยกันโดยอ้างอิงจากบทวิเคราะห์ตลาดชิ้นหนึ่ง ที่ชี้ให้เห็นเลยว่าทำไมการ test ของกับสัตว์เลี้ยงแค่ตัว สอง ตัวเนี่ยเอ่อมันถึงเป็นกับดักทางความคิดที่อันตรายมาก และแนวทางที่ถูกต้องจริง ๆ ในการทดสอบตลาด มันควรจะเป็นยังไง เพื่อไม่ให้เงินลงทุนต้องเสียไปฟรี
โอเคค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันที่กับดักที่ว่านี้เลยดีกว่า ในบทวิเคราะห์เขาใช้คำว่า the sample size fallacy ถ้าพูดให้เห็นภาพง่ายๆเลยนะคะ มันก็คือการเหมารวมจากกลุ่มตัวอย่างที่เล็กเกินไป
ๆ ครับผม
เหมือนกับว่าเห็นหมาเราตัวเดียวชอบกิน แล้วเราก็สรุปไปเลยว่า หมาพันธุ์เล็กทั่วประเทศต้องชอบเหมือนกันหมดแน่ๆ ซึ่งฟังดูก็เสี่ยงมากเลยนะคะ
เสี่ยงมากครับ ในทางสถิติแล้วเนี่ย ผลที่เราเห็นมันอาจจะเป็นแค่ อืม ความบังเอิญ หรืออาจจะเป็นแค่ความชอบส่วนตัวของหมาตัวนั้นโดยเฉพาะเลยก็ได้ครับ
อ๋อ
ซึ่งมันเอาไปเทียบกับตลาดทั้งหมดไม่ได้เลยจริง ๆ และผลกระทบที่ตามมามันน่ากลัวกว่าที่เราคิดนะครับ
ยังไงเหรอคะ
คือตั้งแต่ทุ่มเงินผลิตสินค้าออกมาแล้ว ของขายไม่ออก
โอ้โห
ใช่ครับ แล้วยังเสียโอกาสที่ได้พัฒนาของที่ตลาดเขาต้องการจริง ๆ อีก ซึ่งระยะยาวนี่กระทบชื่อเสียงแบรนด์ไปเต็ม ๆ เลย
น่ากลัวจริง ๆ ค่ะ เหมือนเรามั่นใจในสัญชาตญาณตัวเองเกินไป จนลืมไปว่าตลาดมันใหญ่กว่านั้นเยอะเลย มันสมมุติว่าอยากจะทำให้มันถูกต้องควรจะเริ่มต้นยังไงดีคะ
ในบทความให้แนวทางไว้ชัดเจนเลยครับ เริ่มจากการมีขนาดตัวอย่างที่เหมาะสม
ขนาดตัวอย่างที่เหมาะสม
ใช่ครับ ซึ่งประเด็นสำคัญเนี่ยไม่ใช่แค่จำนวนนะครับ แต่คือความหลากหลาย
อ๋อ หมายถึงไม่ใช่แค่หาหมามาเยอะๆ แต่ต้องมีหลาย ๆ แบบด้วย
ถูกต้องครับ เราต้องทดสอบกับสัตว์เลี้ยงที่ต่างสายพันธุ์ ต่างอายุ ต่างเพศ หรือแม้กระทั่งมีนิสัยการกินที่ต่างกันด้วย ทั้งตัวที่กินง่าย ตัวที่เลือกกิน
เข้าใจเลยค่ะ ไม่ใช่แค่ไปหาชิวาว่ามา ห้าสิบ ตัว แต่ต้องมีทั้งพุดเดิ้ล ปอม ชิสุ ปนๆกันไป แล้วพอเราได้กลุ่มตัวอย่างที่ใช่แล้ว วิธีที่เราใช้ทดสอบก็น่าจะสำคัญไม่แพ้กันใช่ไหมคะ
สำคัญมากครับ เขายกตัวอย่างเทคนิคที่น่าสนใจอย่าง Blind Testing
Blind testing
ครับ คือให้ลองกินโดยที่เจ้าของไม่รู้เลยว่าเป็นแบรนด์อะไร
อ๋อ เพื่อตัดอคติของเจ้าของออกไป
ใช่เลย หรืออีกวิธีคือ comparative testing คือวางผลิตภัณฑ์ของเราเทียบกับของคู่แข่งในตลาดเลย แล้วก็ดูเลยว่าสัตว์เลี้ยงเลือกเดินไปกินชามไหน วิธีนี้จะวัดผลได้ชัดเจนมาก
ชัดเลยค่ะ แสดงว่าต้องเอาอาหารของเราไปให้หมาแมวตัวอื่นลอง โดยไม่บอกว่าเป็นยี่ห้ออะไร แถมอาจจะต้องวางเทียบกับเจ้าตลาดด้วย พอพูดถึงการวัดผล แค่ดูว่ามันกินหมดชามหรือเปล่าคงไม่พอแน่ๆ เพราะบางทีมันอาจจะแค่หิวเฉย
ถูกต้องครับ เราต้องเก็บข้อมูลที่มันเป็นเชิงปริมาณที่ลึกกว่านั้น เช่น อัตราการกินหมด หรือที่เรียกว่า palatability rate ว่ากินไปกี่เปอร์เซ็นต์ของที่ให้
ๆ อืมอืม
ความเร็วในการกิน หรือแม้กระทั่งสังเกตผลด้านสุขภาพ อย่างอุจจาระในวันถัดมาก็ยังได้ ข้อมูลพวกนี้จะบอกอะไรได้เยอะกว่าคำว่า ชอบหรือไม่ชอบมากเลยครับ
ฟังดูเป็นหลักการที่ดีมากเลยนะคะ แต่ในความเป็นจริงสำหรับผู้ประกอบการรายเล็ก ๆ เนี่ย การทำ Market Research แบบจัดเต็มขนาดนี้ ต้นทุนมันอาจจะสูงมาก บทความได้พูดถึงทางออกสำหรับสเกลเล็ก ๆ บ้างไหมคะ
เป็นคำถามที่ดีมากครับ บทความไม่ได้บอกว่าต้องทุ่มเงินมหาศาลนะ แต่ต้องการเปลี่ยนวิธีคิด คือให้มองว่าการลงทุนทำวิจัยตลาดเนี่ย มันไม่ใช่ค่าใช้จ่าย
แต่เป็น
ก็ยังให้ผลลัพธ์ที่น่าเชื่อถือกว่า test กับหมาตัวเองตัวเดียวแบบมหาศาลเลย มันคือการเปลี่ยนจากการตัดสินใจด้วยความรู้สึก ไปสู่การตัดสินใจที่ขับเคลื่อนด้วยข้อมูลหรือ data driven ครับ
สรุปก็คือ ประโยคที่ว่าสัตว์เลี้ยงฉันชอบเนี่ย ควรจะเป็นแค่จุดเริ่มต้นของไอเดีย ไม่ใช่บทสรุปที่จะเอาไปใช้ตัดสินใจทางธุรกิจได้เลย
ถูกต้องที่สุดครับ การใช้ข้อมูลและหลักการที่ถูกต้อง มันก็เหมือนเข็มทิศที่จะช่วยนำทางให้ธุรกิจไปรอดได้ในตลาดที่การแข่งขันสูงแบบนี้
งั้นก่อนจะจบกันไป อยากจะฝากแง่คิดอะไรทิ้งท้ายไว้ให้ไปคิดกันต่อไหมคะ
ครับ ลองคิดตามดูนะครับว่า ถ้าแค่เรื่องที่ดูเหมือนจะง่ายๆ อย่างรสชาติที่สัตว์เลี้ยงชอบเนี่ย มันยังมีกับดักทางข้อมูลซ่อนอยู่เต็มไปหมดเลย แล้วในธุรกิจของเราตอนนี้ล่ะครับ มีสมมติฐานข้อไหนอีกบ้าง ที่เราเชื่อมาตลอดว่า มันก็ชัดๆกันอยู่แล้ว โดยที่เราอาจจะไม่เคยตรวจสอบมันด้วยข้อมูลจริง ๆ เลยก็ได้